สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของภาษาท่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนภาษาท่าหรือเราจะไปดูรูปแบบ การปฏิบัติภาษาท่ากันก่อนอื่นเราไปรู้ความหมายและความสำคัญของภาษาท่ากันก่อนนะคะ สำหรับความหมายและความสำคัญนะคะของภาษาท่า ภาษาท่านะคะคือการแสดงท่าทางแทนคำพูดและอารมณ์ ต่างๆ ซึ่งประดิษฐ์คิดค้นมาจากท่าทางการแสดงออกของคนเราในชีวิตประจำวันนะคะ โดยนำมาดัดแปลงให้มีความสวยงามมากขึ้น ภาษาท่าจึงนับเป็นพื้นฐานของการแสดงนาฏศิลป์และการละคร ซึ่งภาษาท่ามีความสำคัญในการสื่อความหมายให้ผู้ชมได้เข้าใจในการแสดงมากขึ้น และมีอารมณ์คล้อยตามไปกับการแสดงได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ สำหรับภาษาท่าในวันนี้นะคะ ครูมีมาให้ทั้งหมด 5 ท่านั่นเอง คือท่าโกรธ ท่ายิ้มหรือท่าดีใจ 3 ท่าปฏิเสธ 4 ท่าเศร้า 5 ท่ารัก วันนี้เราจะมาปฏิบัติกันพร้อมกันใน 5 ท่านี้นะคะ ไปเลยค่ะ เราไปปฏิบัติท่าที่ 1 กันเลย ท่าที่ 1 คือ ท่าโกรธนั่นเอง ชูมือขวาขึ้นมา ชูมือขวาขึ้นมา เอามือขวาไปรองไว้หลังหู รองไว้หลังหูแบบนี้นะคะ เอารองไว้ใต้หูแบบนี้ แล้วก็มือซ้ายของเราเท้าสะเอวไว้ค่ะ เท้าสะเอวไว้นะ แล้วก็เอียงหัวทางด้านมือขวานั่นเอง แล้วเราก็จะใช้การแสดงออกทางสีหน้าเพื่อเป็นการช่วยให้ท่าทางในภาษาท่าชัดเจนมากขึ้น ถ้าโกรธเราก็ต้องควรทำหน้าโกรธหรือโมโหใช่ไหม แล้วก็ แบบนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นตัวนางอันนี้ของตัวพระนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนาง ตัวนางจะ เอามือขวาถูที่หน้าอกไว้ตั้งที่หน้าอก อันนี้คือท่าโกรธของตัวนางนั่นเอง แล้วก็ทำหน้าเอียงหัวด้านขวาเล็กน้อย แล้วก็อันนี้คือท่าโกรธของตัวนางนะคะ ต่อไป ท่ายิ้ม ท่ายิ้มนะคะ ท่ายิ้ม ท่ายิ้ม ชูมือซ้ายขึ้นมา มือซ้าย ในมือซ้ายของนักเรียน จีบค่ะ จีบคว่ำแล้วก็ลากมาไว้ตรงบริเวณปากของเรานั่นเอง ไว้บริเวณปากแบบนี้ แล้วก็มือเท้าสะเอว เอียงหัว เอียงหัวข้างมือ เอียงหัวเล็กน้อยด้านมือจีบนะคะ ส่วนตัวนางเหมือนกันเลยค่ะ จีบระดับปาก แต่ของตัวพระจะเป็นมือขวาจะเท้าสะเอวของตัวนาง มือขวาจะเป็นจีบส่งหลังไปนะคะ ต่อไปจะเป็นท่าปฏิเสธ ชูมือขวาขึ้นมา โอเค ตั้งวงระดับหน้าอกไว้ วงกลาง เห็นไหมเอ่ย วงกลางนะคะ มือซ้ายเท้าสะเอว แล้วปฏิเสธ แล้วก็เอียงหัวไปด้านมือซ้ายนะคะ แล้วก็เราก็โบกมือส่ายมือส่ายหน้าเล็กน้อย อันนี้คือท่าปฏิเสธ ต่อไป ท่าเศร้า ท่าเศร้า ชูมือซ้ายขึ้นมา แล้วก็มือขวา เอามือขวาลงไป ไว้บริเวณสะเอวนะคะ แล้วก็มือซ้ายทับมือขวาลงไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้คือท่าเศร้า ท่าโศกเศร้า แล้วก็ก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะ และแสดงออกทางสีหน้าคืออาการเศร้าของเรา ต่อไปจะเป็นท่ารักนะคะ ท่ารักชูมือซ้ายขึ้นมา แล้วก็มือขวาเหมือนเดิม แต่รอบนี้เอามือซ้ายวางไว้ก่อน แล้วก็มือขวาทับซ้าย อันนี้คือท่ารักนะคะ เอียงหัวเล็กน้อย ยิ้มกรุ้มกริ่มค่ะ เพราะว่าเราจะแสดงออกถึงอาการรักนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำปฏิบัติกันอีกรอบ พร้อมไหม โอเค ท่าแรกก็คือท่าอะไรเอ่ย ท่าแรกที่ครูให้ทำเมื่อกี้ ท่าแรกคือ ท่าโกรธนั่นเอง ท่าโกรธ มือขวาตั้งไว้ รองไว้หลังหูแบบนี้ โอเค แล้วก็มือซ้ายเท้าเซล ใช่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวนาง ตัวนางทำไงคะ ตัวนางเอามาถูที่หน้าอกไว้ ใช่แล้ว ต่อไป ท่ายิ้ม ท่ายิ้มมือซ้าย จีบคว่ำ เอามาไว้ตรงปาก เอียงหัว เล็กน้อย มือเท้าสะเอวเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าตัวนางจะจีบส่งหลัง อันนี้คือท่ายิ้ม ต่อไปท่าปฏิเสธ มือขวาตั้งวงระดับหน้าอก แล้วก็ส่ายหัวเล็กน้อย ปฏิเสธ โบกมือ มือซ้ายเท้าสะเอว ต่อไปท่าเศร้า ท่าเศร้ามือไหนเอ่ย ท่าเศร้า มือขวาตั้งไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยมือซ้ายนั่นเอง นี่คือท่าเศร้านะคะ ต่อไปท่ารัก ท่ารัก มือซ้ายลงก่อน มือซ้ายลงก่อน มือขวาตาม ขวาทับซ้ายนะคะ แนบไว้ที่หน้าอก อันนี้คือท่ารักนั่นเอง แล้วก็เอียงหัวเข้าหาคู่ของเราหรือตัวนางนั่นเอง ท่านี้คือท่ารัก เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ไม่ยากใช่ไหม เดี๋ยวนักเรียนลองไปปฏิบัติกันดูเองนะคะ ทบทวนความรู้ แล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย